คือเอาหัวใครมาด้วยลูก
หัวหนูเอง
<laughs> จะทำอะไรคะวันนี้
แป๊บนึงได้ไหมแม่
หนูอยากได้อะไร สีเหรอทำสีเหรอ
ใช
ใช่ค่
่
จะเอาสีประมาณไหนคะลูก
ะ อยากได้สีเหมือนห้องแม่เลยอ่ะ
เอาแดงอย่างนี้เลยเหรอ เอาดีๆ
ใช่ เราเล่น
ตกใจหมดจะเอาแดงขนาดนี้พ่อเพิงพ่อพาย
เอา
อันน
แล้วมีผมเพิ่มไม่ใช่เหรอ
ี้คือผู้จัดการส่วนตัวเหรอคะที่มาส่งแรงมาก
ใช่ค่ะ
เอาประมาณไหนให้เลือกก่อนหนูว่าหนูมีแบบในมือถือไหม
มีอยู่แม่มีแบบในมือถือ
เอามาเอามา
แต่แม่เขาก็ไปตัดเหลือ5 วิ
ฮะ ใช่ ไม่ยาวอยู่ได้อยู่ ช่วงนี้ตัดคลิปเก่ง ยาวได้อยู่ เมื่อคืนก็ยาวอยู่นะ เออเจอยาวๆมาอยู่
แรง
feel นี้แม่
เอาหวานๆลูกคุณหนูเอาประมาณไหนให้เลือกตืดๆเพราะว่าแต่อันนี้จะออกม่วงนิดนึง แต่ว่าอย่างนี้ดีกว่าไหมมันจะได้ดูแบบ
หนู มีเนี่ยสองริมเนี่ยที่เลือกไว้
อันนี้ก็จะทึบหน่อย
ไม่อันนี้
ช็อกโก
ก็อันนี้
อันนี้ไม่ล่ะ ไม่ต้องทำแฮร์พีช สีมันจะคล้ายๆแฮร์พีช ทำแต่หัวเราก็พอ แฮร์พีชถ้าทำแล้วผมมันจะแห้งนะ เอาจริงๆ หรือว่าอยากทำแฮร์พีชด้วย
ใช่อยากทำด้วยแม่
ให้มันหม่นๆเหรอ
แต่
แล้วไง หรือว่าเราอยาก
มนมนเหรอชอบมนมนเหรอ
จริงๆก็ชอบอันนี้มากกว่านะ
อันนั้นทึบออกช็อกโก
ใช่ชอบ
เอาเป็น choco ไปเลยเนาะ แต่ถ้า choco แนะนำให้เอาเข้มก่อน เพราะมันจะหลุดตามแชมพู แล้วพอมันหลุดไปประมาณสัก3น้ำมันจะสวย มันจะประกายออกความแบบโกโก้คาราเมลอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะสวยกว่า แบบนั้นอะ
ได้แม่
เราไม่ได้ใช้แบบน้อยๆนะเนี่ย เราใช้เป็นกะละมังเลย เพราะว่ามันมีแฮร์พีชด้วย ผสมให้มันจึ้งใจไปเลย รับประทานไหมคะ <laughs> ทุกคน อันนี้คือแฮร์พีชของน้อง ก็คือน้องจะให้ทำสีเดียวกัน ก็คือนี่เราผสมสีมาแล้วเผื่อแล้วใช่ไหม สีเดียวกันถ้วยเดียวกัน เราไม่รู้จะทำยังไง เราก็หยุ่มลงไปเลยค่ะ นี่ หยุ่มแบบนี้ไปเลยค่ะ แต่ต้องนวดนะทุกคน แฮร์พีชเนี่ย มันดูดสียากกว่าหัวจริง เวลาทำก็คือต้องนวด ต้องคึง ผมไม่มีชีวิต อันนี้ผมใหม่ตัดสดใช่ไหม ตัดจากหัวคนตายเลยใช่ไหม สดจริงๆ อันนี้คือตายเมื่อวานเหรอ แล้วก็ตัดเลย
ตัดเลย
อุ้ยแรงมากลูกเอ้ยสด
คือยังไม่ถึงโรงพยาบาลยังไม่ได้ชันสูตรอะตัด
<laughs> แรงมาก ผมก็เลยนะ ผมสดๆจากศพเลยค่ะ เพราะว่ายังไม่ทันถึงโรงพยาบาลตัดแล้ว
เออทีดอกเขาต้องฟังแล้วมีทางงานใครอ่ะ อืมตึกถล่ม ตึกถล่ม
เน่สีแฮร์พีชกับสีหัวจริง ได้แล้ว แต่แฮร์พีชแม่เอาสว่างกว่าหัวจริงนิดนึงนะ เพราะว่าแฮร์พีชเราไม่ค่อยได้สระอยู่แล้ว เดี๋ยวสีหัวจริงมันจะหลุดก่อนแฮร์พีช เผื่อความสว่างขึ้นมานิดนึง นี่ ประดุจดังว่า ตื่นขึ้นมาก็มีฟาร์มผมเป็นของตัวเองเลย
อืม
หนามาก หนามากหนามาก เดี๋ยวเราจะหนีบให้ก่อนนะคะนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ลูกอมอมอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ แต่ตอนแรกคิดว่าเป็นรสมะนาว
ใช่ไหมมันเป็นแค่สรุป หนีบตรงนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะหนีบหัวให้ลูกค้าเดี๋ยวแฮร์พีชมันจะร่วง นี่ ก็สวยก็หยั่งคนสั่งก็หลาย มันดูสุขภาพดีนะสีพวกเนี้ย สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สีหวานมากก็นึกว่าอันลาเต้ใส่นม <laughs> แล้วหน้าช่างก็หวานนะหวานมาก <laughs> หวานไปทางไหนก่อน สวย เราหนีบให้ลูกค้าก่อนนะคะทุกคนค่ะเพื่อไล่ความชื้นออกจากผมเพราะว่าผมแฮร์พีชเนี่ยผมต่อเนี่ยมันจะอมน้ำมากมันจะอมเก่งเหมือนช่างเลยช่างก็อมเก่งบางทีอะอมอยู่นั่นแหละ สวยแล้ว ลูกค้า happy นะคะ เอาลูกค้าไม่สนใจ
อ๋อ happy มากค่ะ
ลูกค้าไม่สนใจกูเลยอ่ะงงมากคุยด้วยก็ไม่คุย
สีผมคือได้ตามที่ยื่นรูป
เป็นเล็บเลยใช่ไหม ได้ตามเล็บขอบคุณนะคะคุณลูกขา เรียบร้อยแล้วจะสีทุกคนขารู้ไหมว่านี่มีแฮร์พีชอยู่ในหัวนะเนี่ยเห็นปะ ฟาร์มเอ่ยฟาร์มใจอะดู ฟาร์มเอ่ยฟาร์มใจฟาร์มผม
อื ม
ประดุดดังแบบว่า ผมปู่ผมย่าผมตาผมยายดูดิให้มาเยอะมากสวย เดี๋ยวโอเดตจะไปทำบ้างโอเดตอยากมีผมยาว อยากผมยาว ยาวมากลูกเอ้ย หนาด้วยดูดิอ้าวสู
อ
สวยแล้วจ้า
ื ม
สวยแล้วยาย่าอุรัสนีเลยนะเนี่ยสีผมน่ะ ลูกบอกว่าจะเอาสีประมาณนี้เลยใช่ไหมตอนแรก
เป๊ะ
ตรงเล็บนะถูกใจนะ ขอบคุณนะคะที่ไว้วางใจคุณแม่ Odet Studio
สวยมากทุกคนแล้วก็เร็วมากด้วย
ทำเร็วเนาะ นี่ ลูกสาวลูกหยาง ขอบคุณนะคะและขอบคุณที่พามาด้วยค่ะลูกสาวอีกคนหนึ่งชื่อลูเซียลูไซนี่คือลูกสาวอีกคนหนึ่ง
เก่งมาก
พาลูกค้ามาให้เป็นเพื่อนกันเองสวยไหมลูก
สวยมากถูกใจมากค่ะ
ถูกใจนะ มันเลิศเนาะ มันปังนะสีนี้ประมาณนี้แหละ
ตามมากันนะคะทุกคนสีตรงเล็บที่ยื่นเลย
สวย ต้องมาแล้วช่างคุยทั้งวันลูกค้าไม่ทันได้เงียบเลยช่างคุยอยู่นั่นแหละคุยเก่ง
ถูก เมาเก่งมาก
ว่าไอ้หนูลุกลุกสีลุกลุก เฉิดฉายนี่ เออมีแกนมีอย่างเนาะ
หนูซอฟเลยอะ
สะบัดหลังดีหันหลังซุปต้องรอให้มันหลุดอีกสักนิดนึงสีมันจะสวยมากมันจะออกเป็นเขาเรียกอะไรช็อกโกแลตอ่อนๆกาแฟกาแฟ สีแบบลูกคุณหนูแต่เดี๋ยวนี้สีแบบนี้มาแรงนะคนจะชอบทำแบบเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยทำสีสว่างแล้วอะแต่มีช่วงหนึ่ง สีอะไรนะที่ชาออกแดงๆอะฮิตกันมากมีอยู่ช่วงหนึ่งนะทำกันสู้ตายกระเทยก็ทำหัวแดง
หนูก็ทำหัวแดง
สุดท้ายก็กลับมาแก้ <laughs> สีกลับกันโอ้ย ยาวจริงยาวจัง ขอบคุณนะคะลูก happy นะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆที่มาอุดหนุนคุณแม่
happy มากค่ะ
เจอกันใหม่ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณลูกสาวลูเซียลูไซนะคะขอให้งานปังๆขยันเวอร์ นี่แหละช่างแต่งหน้าดังย่านรังสิต
ประเทศไทย แต่ชอบแต่งหน้าถูก